คุณวีระสมความคิดเคยถูกจับจากการชี้เป้ากำนันลีและเมียเขาจะนำเรื่องนี้ไปฟ้องร้องต่อศาลเพื่อเอาความผิดต่อบุคคลอย่างน้อยสี่คนด้วยกัน หนึ่ง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนายกรัฐมนตรีสมัยที่คุณวีระถูกเขมรจับทั้งนั้นอยู่บนดินแดนไทย สอง คุณกสิทธิ์พิรมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศในเวลานั้น สาม พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในเวลานั้นและสี่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกในเวลานั้นทั้งสี่คนมีความผิดที่ผลักไสไล่ส่งคุณวีระกับคณะว่าล้ำอธิปไตยเข้าไปในดินแดนกัมพูชาเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทั้งทั้งที่คุณวีระกับพวกยังเดินไปไม่ถึงหลักเขตที่ สี่สิบหก เสียด้วยซ้ำจับตาดูให้ดีๆเพราะว่ามีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจนว่าทั้งสี่คนนั้นพูดจาออกสื่อว่าที่ดินที่คุณวีระถูกจับอยู่ตรงนั้นนะเป็นของกัมพูชาซึ่งวันนี้พิสูจน์ได้ชัดเจนแล้วว่าไม่ใช่ของกัมพูชาแต่เป็นของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วทั้งสี่คนนั้นทำผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดจับตาดูอย่ากระพริบนะครับเรื่องนี้เพราะว่าคุณวีระมีหลักฐานอย่างชัดเจนนะไม่ว่าจะเป็นคลิปที่พลเอกประวิตรได้พูดจาออกมาว่าเป็นที่ของกัมพูชาคุณกสิทธิ์พิรมก็พูดคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็พูดรวมจนถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยครับ